ถ้าพูดถึงลำโพงราคาเป็นกันเอง คุณภาพเสียงและสเปคเกินตัว ก็น่าจะต้องมีแบรนด์ Tribit ติดมันแน่นอนครับ โดยคุณภาพเสียงที่สามารถเทียบได้กับแบรนด์รุ่นพี่หลากหลายแบรนด์ อย่างวันนี้เราหยิบตัว Tribit maxsound Plus ที่เป็นรุ่นที่ สอง มารีวิวให้ดูกัน ซึ่งก็มีการอัปเกรดให้เหมาะกับการใช้งานในยุคนี้นะครับ กับราคาที่เปิดมาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับภาพรวมและดีไซน์นะครับ เจ้า maxsound Plus เนี่ยก็มากับไซส์พอดีพอดีเลย หยิบถือมือเดียวได้สะดวกสะดวกครับ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ราวๆ หกร้อยสิบ กรัม มีสายคล้องแขนมาให้สำหรับพกพาได้สะดวกมากขึ้น ด้านดีไซน์รอบๆก็จะเหมือนกับรุ่นที่แล้วเลยครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก จะเปลี่ยนเป็นแค่ตัวเสียบชาร์จนะครับ จาก Micro ยู เอส บี ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ก็มาดูแผงควบคุมกันบ้างครับ ใช้งานตามพื้นฐานเลยครับ ก็จะมีพวกเพิ่มลดเสียงกดเล่นเพลงหยุดเพลง ส่วนฟีเจอร์เพิ่มเติมที่กดผ่านปุ่ม play ได้ก็คือการย้อนไปเพลงก่อนหน้าโดยการกดปุ่ม play สามทีนะครับ หรือข้ามเพลงถัดไปก็กดสองทีนะครับ ก็คล้ายๆปุ่ม multifunction เลยครับ สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้ว ส่วนใครที่อยากเชื่อมต่อผ่านสายตัวนี้ก็รองรับ ออก สามจุดห้า สามารถเสียบสายได้ที่ด้านหลังตัวลำโพงเลยครับ สำหรับฟีเจอร์เสริมนะครับ เจ้า maxsound plus Gen สอง ตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อกับลำโพงอีกตัวแบบสเตอริโอ วิธีการเชื่อมต่อครับ ก็เปิดลำโพงสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ กดปุ่มบลูทูธบนตัวลำโพงค้างไว้เพื่อเข้า Pairing Mode จากนั้นก็กดปุ่มบลูทูธบนลำโพงอีกตัวค้างเอาไว้ ห้า วินาที จนได้ยินคำว่า Stereo Mode
Stereo mode.
หลังจากนั้นครับลำโพงตัวหนึ่งเขาก็จะส่งเสียงว่า left อีกตัวหนึ่งก็จะส่งเสียงว่า right
Left channel, right channel.
เป็นอันเสร็จสิ้นการเชื่อมต่อแบบสเตอริโอครับ สำหรับไฮไลท์อีกอย่างของแบรนด์นี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ฟีเจอร์ X-Bass ที่สามารถกดปุ่มเพื่อเพิ่มเสียงเบสได้ โดยจะสามารถใช้งานได้ สาม แบบ ก็คือปิดโหมด X-Bass เปิด X-Bass และโหมด Audiobook อันนี้จะเน้นเสียงกลางสำหรับฟังพอดแคสต์หรือเสียงการประชุมได้อย่างชัดเจนมากขึ้น สำหรับสเปคนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็กันน้ำได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ก็ใช้จุ่มน้ำตกน้ำได้เลยครับ รวมไปถึงตัวบอดี้ตัวนี้ที่เป็นยางรอบตัวเนี่ย ก็สามารถรับแรงกระแทกได้ดีกว่าลำโพงทั่วๆไปครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่พวกเราคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะมีไมโครโฟนมาให้ใช้งานสั่งการได้ทั้ง Voice Assistant หรือใช้คุยโทรศัพท์หรือว่าเอาไปใช้ประชุมนี่ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ ส่วนคุณภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวลอง test ไมค์ให้ดูนะครับ
เสียงที่ได้ยินตอนนี้นะครับก็จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนเจ้า Tribit ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ระยะห่างจากตัวลำโพงอยู่ที่ประมาณครึ่งเมตรนะครับนะเดี๋ยวลองถอยไปสักหนึ่งเมตรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะคุณภาพเสียงไมโครโฟนจากที่ฟังก็น่าจะมีความก้องขึ้นมานิดนึงครับ แต่คุณภาพเสียงไมค์โดยรวมก็ถือว่าไม่แย่นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่าคุณภาพไมโครโฟนดีทีเดียวครับ ใครจะไปใช้ประชุมงานก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนด้านเสียงตัวลำโพงเป็นยังไง เดี๋ยวไป test กันให้ดูครับ
A little different than all the rest. I'm quite old fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for 설레는 맘 감추면 두 배가 되고 애타는 맘.
Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Everything I do, I do for the gang.
You got a glass so pick mine, and I am not that failing kind. Me and again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mister Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans up and sparking up. Like the fire.
I envy me. On track, now we going way up. W's as easy as a working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going on track. Now we going way up. Going way up. Now we going way up.
โอเคครับ ด้านเสียงถือว่าจัดเต็มมาก ๆ ครับ เรื่องที่สเปคนะครับ ภายในเขาก็จะมีดอกลำโพงขนาด สิบสอง วัตต์ให้มา สอง ตัว กำลังขับรวมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วัตต์ แล้วก็จะมี Passive Radiator อีก สอง ตัว ก็ช่วยขับเสียงเบสให้ดีขึ้นครับ โทนเสียงที่ test ไปตะกี้ครับ ก็จะเป็นโทนที่อุ่น ๆ นะครับ เสียงกลางก็จะมีความแห้งเล็กน้อย มีความใสเคลียร์เป็นธรรมชาติ เสียงสูงหางเสียงยาวปานกลาง ฟังแล้วก็ไม่ค่อยบาดหูนะครับ ส่วนไฮไลท์เสียงตัวนี้ก็น่าจะเป็นเสียงเบสครับ ก็ตอนปิด X Bass เนี่ยฟังเพลงสบายๆ ค่อนข้างเหมาะ เบสจะไม่เยอะมาก แต่ทีนี้ครับพอเรากด X Bass ไปแล้วเนี่ยเบสเนี่ยมาเป็นลูกชัดเจน ลงได้ลึกมากขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บตัวได้ไวปานกลาง เพลงไหนเบสเยอะๆก็จะมีการแอบบวม แล้วก็ไปกลบย่านเสียงกลางอยู่เล็กน้อยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นลำโพงตัวเล็กที่ฟังสนุกแล้วก็เบสดีมากๆครับ แทบจะเหมาะกับทุกแนวเลยนะครับ พวกป๊อปร็อกฮิปฮอป อี ดี เอ็ม ตัวนี้สามารถฟังได้ครับ แต่ก็จะไม่มีย่านของ Deep Bass ให้ได้ยินสักเท่าไหร่นะครับ และสำหรับคนที่สงสัยว่าถ้าเราเอาไปเปิดเสียงดังที่สุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวลำโพงเสียงจะเป็นยังไงบ้าง
Don't you tell me that you're in town, I already know. Couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, sounds like home. Still I'm here alone and I'm calling your phone.
ก็ขอสรุปจบกันเลยนะครับ ถ้ามองหาลำโพงสักตัวที่สามารถใช้งานได้ครบครัน ทั้งปาร์ตี้เล็กๆ หรือหยิบมาใช้ทำงาน ฟังเพลงหน้าคอมหรือว่าเอาไปประชุมนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคา ตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราพูดมาเลยครับ กับราคาที่เปิดมาแบบจับต้องได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นลำโพงในงบ สองถึงสามพัน บาทที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งตัวครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับลำโพงตัวนี้คนไหนที่สนใจพวกเราก็แนบลิงก์ลำโพง tribit ไว้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ใช้ตัวไหนอยู่นะครับก็ลองแชร์ที่ด้านล่างหรือว่ามาคอมเมนต์คุยกันได้ครับและสุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับแล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ